คุณเขมมาสองครับ ในที่สุดครม.ก็ได้อนุมัติบัตรอิลิทการ์ดออกมานะครับ แน่นอนตรงนี้นะครับก็เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว หรือว่านำเงินจากการท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ เข้าสู่ประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับ ขณะเดียวกันต้องบอกว่าแม้บัตรอิลิทการ์ดตัวนี้นะครับจะคืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่การท่องเที่ยวภาคเอกชนมองว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ความคิดเห็นเหล่านี้เป็นแบบไหนอย่างไร ไปตรวจสอบพร้อมกับผมครับ
ครม.ได้คืนชีพอิลิทการ์ดอีกครั้งหลังจากถูกดองเค็มมา 4 ปีเต็ม จากปัญหาภาพลักษณ์โครงการที่อิงการเมือง แถมผลการดำเนินการขาดทุนต่อเนื่อง ในทางทฤษฎียิ่งรู้กันดีว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรตั้งธงไว้แต่แรกที่จะฟื้นโปรเจกต์นี้ เพราะถูกคิดขึ้นเมื่อครั้งที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ยิ่งทำให้โครงการนี้ถูกจับตามองจากหลายฝ่าย เหตุนี้เองทำให้ทีมผู้บริหารบัตรออกอาการเกรงถึงเกรงมาก เมื่อต้องตอบข้อซักถามเกี่ยวกับอิลิทการ์ด อดีตนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวมองว่าอิลิทการ์ดเป็นบัตรเทวดา ผู้ที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกได้จะได้สิทธิประโยชน์สูงมาก ในวงเงินแต่แรก 1 ล้านบาท โดยไม่กำหนดวันหมดอายุทำให้ภาคเอกชนเกิดความกังวลว่านอกจากจะเกิดการแข่งขันแล้วอาจขาดทุนด้วยซ้ำไป
คือความคิดของท่านเนี่ย ของอดีตนายกทักษิณเนี่ยเป็นความคิดที่ดี นะครับที่มีความตั้งใจว่าถ้ามีสมาชิกสัก1 ล้านคนโอ้มันเป็นเงิน1 ล้านล้านบาทใช่ไหมฮะซึ่งมหาศาลแต่ ไอเดียอันนี้เนี่ยมันไม่มีผู้บริหารจัดการที่ดี ถ้ามีผู้บริหารจัดการที่ดีเนี่ย นะเราลองใช้เวลาสักนิดหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะก่อนที่จะมีสมัครสมาชิกเนี่ยตัวเองมีความพร้อม ไอ้คาร์ดมีอะไรที่เป็นพร้อมบ้างเช่น จะให้ที่พักโรงแรมนะฟรีนะครับจะให้สปาฟรี จะให้สนามกอล์ฟฟรีนะครับแล้วเรามีอะไรไม่มีอะไรเลย ประกาศออกไปตู้มภาคเอกชนก็งงกันไปหมดแม้ทั้งโรงแรมโอเรียนเต็ลออกมาประกาศเลยนะไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยมานั่งคุยกันว่าราคาเท่าไหร่จะเป็นยังไงไม่เคยมีเลย ถ้าบริหารจัดการดีๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นว่าเป็นความคิดที่ดี โครงการที่ดีแต่ขาดการบริหารจัดการที่ดีแล้วไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเอง ดังนั้นมันจะมีแต่ค่าใช้จ่ายซึ่งไม่คุ้มค่ากับการเรียกค่าสมาชิก2 ล้านบาท คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ถ้าทำได้เนี่ยภาคเอกชนให้ประมูลอ่ะป่านนี้เขาเป็นประมูลแล้ว ภาคเอกชนมองแล้วมันเป็นไปไม่ได้มันทำยาก
มาถึงวันนี้ทิศทางของบริษัท Thailand Privilege Card หรือ TPC มีความชัดเจนมากขึ้น ว่าจะเดินไปสู่ทางเลือกที่ 2 คือกลับมาเปิดดำเนินการอีกครั้ง หลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว เดินทางไปพบกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพื่อหารือในประเด็นนี้โดยตรง ส่วนทิศทางของธุรกิจการท่องเที่ยวจะดำเนินการไปอย่างไร ต้องไม่ลืมบทเรียนอิลิทการ์ดในอดีตที่ผ่านอุปสรรคใหญ่มานับไม่ถ้วน เช่นกันอเนกพลพิโยถ่ายภาพภาสพล โตหอมบุตร ฮาร์ดคอข่าว รายงานครับ
Come to Thailand.